สวัสดีครับ เคยเดินในสวนแล้วรู้สึกเหมือนต้นทุเรียน เขากำลังพยายามจะบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่าครับ วันนี้แหละครับ เราจะมาเรียนรู้ภาษาของต้นทุเรียนกัน มาเป็นหมอที่รู้ใจสวนของตัวเองให้ดีที่สุดกันครับ เคยสงสัยไหมครับว่าใบทุเรียนที่เห็นอยู่ทุกวันเนี่ยเขากำลังฟ้องอะไรเราอยู่หรือเปล่า สีที่เปลี่ยนไป รอยแปลกๆ หรือใบที่มันหงิกหงิกงองอๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องดินฟ้าอากาศนะครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนสุขภาพที่เราต้องอ่านให้ออก อย่างเช่น เคยเจอไหมครับอาการแบบนี้ คราบขาวๆ เหมือนมีใครเอาแป้งมาโรยไว้บนใบ ดูเผินๆอาจจะเหมือนไม่มีอะไร แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่เลยก็ได้นะครับ หรือบางทีก็มาอีกแบบ อยู่ดีๆ ปลายใบก็ไหม้สังหาร ยอดที่ควรจะพุ่งก็กลับนิ่งเฉย ไม่โตต่อ แบบนี้ก็มี หรืออาจจะเป็นแบบนี้ครับ ใบด่างๆ สีแปลกๆ ดูแล้วสับสนไปหมด เอ๊ะ แล้วตกลงมันคืออะไรกันแน่ เอาละครับ สัญญาณเตือนพวกนี้แหละที่เราจะมาถอดรหัสไปพร้อม ๆ กันเลย เอาละครับ แผนการวินิจฉัยของเราวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากส่องหาศัตรูพืชตัวร้ายก่อนเลย จากนั้นไปดูเรื่องโรคที่อาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แล้วค่อยเช็คเรื่อง basic basic อย่างการให้น้ำ และปิดท้ายด้วยวิธีสร้างเกราะป้องกันให้สวนของเราแข็งแรงครับ มาเริ่มกันที่หมวดแรกเลยศัตรูตัวฉกาจที่เรามองเห็นได้ นั่นก็คือสามเพลี้ยตัวร้ายครับ พวกนี้แหละตัวดีเลยที่ชอบมาทำลายใบอ่อน ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจของการเติบโตของต้นทุเรียนเลยนะ ตัวแรกเลยนะครับที่ต้องรู้จักกันไว้ เพลี้ยไฟ ศัตรูพืชตัวจิ๋วแต่แสบมากครับ มันจะคอยดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนทำให้ต้นไม้ขาดสารอาหารสำคัญไป เนี่ยครับ ดูอาการที่ใบได้เลย ชัดมาก พอโดนเพลี้ยไฟเล่นงานปุ๊บ ปลายใบจะไม่ไหม้แบบนี้เลย แล้วใบอ่อนก็จะหงิกหงิกๆไม่ยอมโต คือมันกระทบการสร้างอาหารของต้นไม้เต็มๆเลยนะ แล้วความเสียหายของมันเนี่ยไม่ได้จบแค่ที่ใบนะครับ พอยอดกับใบอ่อนมันโตไม่ได้ใช่ไหมครับ ใบก็จะเริ่มหงิกงอ แห้งกรอบเหมือนโดนไฟเผา ทีนี้มันก็จะลามไปถึงดอกทำให้ดอกร่วงก่อนเวลา และที่ร้ายไปกว่านั้นคือ ถ้าไปโดนผลอ่อนเข้า ก็จะเกิดแผลที่เขาเรียกกันว่าหนามจีบอะครับ โอ้โห เสียหายหนักเลยทีเดียว มาต่อกันที่ตัวร้ายตัวที่สองเพลี้ยไก่แจ้ครับ อาการของเจ้านี่จะแตกต่างออกไปหน่อย แล้วก็มักจะเล่นงานใบที่ยังอ่อนมากๆ อาการของเพลี้ยไก่แจ้เนี่ยสังเกตง่ายๆเลยครับ ใบอ่อนจะเป็นจุดเหลืองๆ โตก็ไม่เต็มที่ แถมยังบิดบิดเบี้ยวๆอีก แล้วถ้าโดนเล่นงานตั้งแต่ใบยังไม่ทำคลี่ออกมาเต็มที่นะ มันก็จะแห้งคาต้นแล้วก็ร่วงไปเลยครับ และเพลี้ยตัวสุดท้ายในแก๊งนี้ อันนี้ต้องระวังให้ดีเลย เพลี้ยจักจั่นฝอย ตัวนี้บอกเลยว่าสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากครับ เพลี้ยจักจั่นฝอยจะทำให้ขอบใบไหม้ก่อนเลยครับ แล้วใบก็จะแห้งม้วนเข้าหากัน แต่ถ้าปล่อยให้ระบาดหนักๆนะครับ ใบจะร่วงเกลี้ยงเลย เหลือแต่ก้านโกรนๆที่ชาวสวนเขาเรียกกันว่ายอดก้านธูปพอเห็นแบบนี้ปุ๊บ นี่คือสัญญาณเตือนเลยนะครับ ว่าต้นไม้กำลังอยู่ในภาวะวิกฤตแล้ว เอาละครับ นั่นคือศัตรูที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า แต่มันยังมีผู้บุกรุกอีกประเภทหนึ่งครับ พวกนี้มาแบบเงียบๆ มองไม่ค่อยเห็น นั่นก็คือโรคเชื้อรานั่นเองครับ มากับความชื้น สร้างความเสียหายได้แบบไม่ทันตั้งตัวเลย เคยเห็นอาการแบบนี้ไหมครับ ใบออกเหลืองๆ แล้วก็มีคราบขาวๆเหมือนแป้งมาเกาะอยู่ ถ้าเห็นแบบนั้นนะ ใช่เลยครับ นั่นคืออาการของโรคราแป้ง เป็นเชื้อราที่ชอบอากาศชื้นๆ มากๆเลย แล้วที่น่ากลัวคือ สปอร์ของมันเนี่ยปลิวไปกับลมได้ แป๊บเดียวลามไปทั่วสวนเลยนะครับ ถ้าเราไม่รีบจัดการ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะครับ เจอก้อนนุ่มๆ สีชมพูชมพูขึ้นตามกิ่ง เคยเห็นกันไหม อะ ถ้าเจอแบบในรูปนี้เป๊ะๆนะครับ ฟันธงได้เลยว่านี่คือโรคราสีชมพู เชื้อราตัวนี้มันร้ายกว่าราแป้งอีกนะ เพราะมันจะเข้าไปทำลายท่อน้ำท่ออาหารที่กิ่งเลย พอท่อลำเลียงโดนตัดขาดปุ๊บ น้ำกับอาหารก็ส่งไปไม่ถึงปลายกิ่ง สุดท้ายกิ่งนั้นก็แห้งตายไปเลยครับ โอเค เราจัดการเรื่องแมลงกับเชื้อราไปแล้ว ทีเนี้ยมาดูเรื่องที่เบสิกที่สุด แต่ก็พลาดกันบ่อยที่สุด นั่นก็คือเรื่องน้ำครับ ซึ่งจะบอกว่าให้น้อยไปก็ไม่ดี ให้มากไปก็แย่เหมือนกันนะ จุดสังเกตมันต่างกันชัดเจนเลยนะครับ ต้องแยกให้ออกนะ ถ้าขาดน้ำเนี่ยยอดจะเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆ แล้วที่สำคัญเลยคือ ทั้งใบอ่อนและใบแก่จะพากันเหลืองพร้อม ๆ กันเลย ส่วนใบแก่ก็จะห้อยหัวตก แต่ถ้าเป็นอาการน้ำเยอะเกินไปนะครับ มันจะเกิดกับใบแก่สีเขียวเข้มเท่านั้น แล้วใบแก่พวกนั้นจะเหลืองแล้วก็ร่วงพร้อมกันทีเดียวหลาย ๆ ใบเลย ซึ่งมันไม่เหมือนการผลัดใบปกตินะครับ อันนั้นจะร่วงทีละใบสองใบ แล้วต้นที่ happy ล่ะ ต้นที่ได้น้ำพอดีพอดี ดูยังไง ง่าย ๆ เลยครับ ยอดเขาจะอวบๆตั้งตรง ใบก็จะเต่งตึง ชูสู้แดดอย่างสดชื่นเลย โอเค รู้วิธีวินิจฉัยแล้ว แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเราไม่ต้องไปไล่แก้ปัญหา มาถึงหัวใจสำคัญเลยครับ ก็คือการป้องกัน การสร้างเกราะให้สวนของเราแข็งแรงตั้งแต่แรก มันมี สี่ ขั้นตอนง่าย ๆ ที่จะช่วยให้สวนของเราแข็งแรงขึ้นครับ หนึ่งเลย คือการทำใบอ่อนให้แตกออกมาพร้อม ๆ กันทำไม ก็เพื่อที่เราจะได้จัดการศัตรูพืชได้ง่ายในรอบเดียวไงครับ สอง ตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคทิ้งไปเลย อย่าเสียดาย ตัดแล้วเอาไปทำลายทิ้งซะ เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค สาม. ต้องมีตารางการพ่นยาป้องกันที่สม่ำเสมอ โดยเฉพาะช่วงที่เขากำลังแตกใบอ่อนเนี่ย เป็นช่วงที่เปราะบางที่สุด ต้องดูแลเป็นพิเศษเลย และสุดท้ายข้อ สี่ ต้องคอยสังเกตครับ เดินดูสวนบ่อยๆ เห็นสัญญาณอะไรผิดปกติต้องรีบจัดการ เพราะสวนเรามันเปลี่ยนแปลงทุกวันครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้กลับไปลองสำรวจสวนของตัวเองกันดูนะครับว่า วันนี้สวนทุเรียนของเราแข็งแรงดีแล้วหรือยัง หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจภาษาของต้นทุเรียนมากขึ้น แล้วก็ทำให้สวนของเรามีสุขภาพดี แข็งแรงกันทั่วหน้านะครับ